สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยใช่ไหม ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกนะครับ วันนี้มาหยอดแปลงข้างถนนนะครับ ตอนนี้ก็คือหมดฝนแล้ว หมดฝนแล้วนะครับ เดือนนี้เดือนหน้าอาจจะยังไม่มีนะครับหรือ มีก็มีปะปายนะครับ ก็ หยอดคู่พื้นเรียบ ก็จะมีร่องหน่อยๆนะครับ สามารถสูบน้ำได้สูบน้ำใส่ลาดได้อะไรได้นะครับมันจะเป็นร่องแบบนี้ นี่ จะเป็นร่องแบบนี้นะครับ นี่ จะเป็นร่อง ประมาณนี้ เดี๋ยวผมปิดปั๊มก่อน มีหลายคนถามนะครับว่า ปั๊มน้ำที่ใช้แสงอาทิตย์ มันสามารถดันน้ำหยดได้ไหม ก็ ใช้งานเหมือนปั๊มทั่วไปนะครับเหมือนปั๊มเลดปั๊มขาวอะ ทั่วไปนะครับรอบพอกันนะครับ รอบโซลาร์เซลล์อาจจะจัดหน่อย นะ ข้อดีเลยก็คือไม่ต้องเติมน้ำมันนะครับข้อเสียก็คือไม่ทำงานกลางคืนมีแค่นี้แหละนะครับ อันนี้ใช้มาเป็นปีแล้วนะ เนี่ยก็ไม่เห็นพังนะครับไม่ต้องซ่อมอะไรครับ ปั๊มก็อยู่ประมาณ 5-6 พันนะครับปั๊มนะ แผงก็เป็นแผงเก่าๆนะครับ10 กว่าปีแล้ว300นะครับแผง306แผงเนี่ยนี่ก็โยกน้ำแล้วก็ หยดได้เลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวพาไปดูร่องน้ำนะครับที่หยดประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งนะครับถึง4 โมงประมาณ3 ชั่วโมง ทีเนี้ยมีคนถามว่า เราจะหยด น้ำเนี่ย กี่ ถ้าเราหยอดแห้งเลยเนี่ยเราจะหยดน้ำกี่นาทีดีกี่ชั่วโมงดี ผมก็จะถามกลับนะครับว่าหยดกี่ที่กี่ไร่นะครับหยดครั้งหนึ่งกี่ไร่ ทีเนี้ยก็ต้องถามอีกว่าปั๊มกี่แรงนะปั๊มยังไงอะไร ทีเนี้ยบอกไม่ได้เลยนะครับ แต่ละคนแหล่งน้ำไม่เหมือนกันแหล่งน้ำอยู่ใกล้ ดึงคลองดึงสระปั๊มมันก็แรงขึ้นนะครับ ถ้าดึงบ่อดึงบาดาล มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไร เบาลงเนาะ เบาลงนะครับ เนี่ย อันนี้ก็หยดน้ำประมาณ3 ชั่วโมง นะเอาจริงก็ประมาณสักครึ่งวันนะครับ6 ชั่วโมงกำลังดี6 ชั่วโมงหรือไม่ก็3 ชั่วโมงพอละแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาหยดใหม่ ของผมใช้แสงอาทิตย์อ่ะ เนี่ยนะครับ ใช้แสงอาทิตย์ก็ กลางคืนก็ไม่ได้ ดึงนะครับ แต่ถ้าเป็นน้ำมันก็ดึงตลอดเลยนะครับ ก็จะดึงไปเลยนะครับ ก็ให้มันชื้นประมาณนี้นะครับเนี่ย อันนี้ก็เพียงพอแล้วนะ แต่ข้างบนนู้นก็ยังไม่พอนะครับ ยังไม่เพียงพอเท่าไหร่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ซ้ำอีกสัก3 ชั่วโมงนะครับ เนี่ยซ้ำแบบเนี้ย นะให้คืนนี้เขา น้ำ เวลาเราให้เนี่ยนะครับ เราหยอดแห้งเนาะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราหยอดแห้งเนี่ย เดี๋ยวน้ำเขาก็จะ หลังจากที่เราให้เนี่ย น้ำก็จะซึมนะ แล้วก็บวกกับความร้อนมันก็จะระเหยหายไปเรื่อยนะครับ แห้งไปเรื่อย แต่ถ้าเราไม่แห้งเลย ไม่แห้งเลยข้าวโพดเน่านะครับ ข้าวโพดไม่ขึ้นเน่าเน่าเลยนะครับ นะจริงๆวันหนึ่งก็สักชั่วโมง2 ชั่วโมงเราก็พอนะครับ หลังจากที่เราให้เต็มที่แล้วนะ วันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยครึ่งชั่วโมงก็ได้ เพื่อจะเลี้ยงความชื้นไว้เลี้ยงนะ เน้นว่าเลี้ยงนะครับ ไม่ใช่ว่าให้โชคตลอดตลอดไม่ใช่นะ ดูเอานะครับ ก็คือ เวลาให้น้ำไปแล้วเนี่ย เวลาน้ำให้น้ำไปแล้วอ่ะ ถ้าเมล็ดพันธุ์ได้เม็ดข้าวโพดเนี่ย ถ้าได้น้ำมากเกินไปนะครับ ถ้าได้น้ำมากเกินไป เม็ดจะเน่านะ เนี่ยถ้าได้น้ำแบบ เราหยดไปเนี่ย ก็คือโชกเลย โชกเลยนะครับ แบบ เห็นน้ำเจิมเชิมขึ้นมาเลยนะ อันนั้นไม่ได้นะครับ อันนี้ผมหยด น้ำไม่ขึ้นมานะครับ ให้เราดูนะครับว่าพอเราหยดไปแล้วเนี่ย น้ำมันเฉ่มขึ้นมาไหมน้ำมันฉ่ำน้ำมันท่วมขึ้นมาไหมเราเห็นน้ำไหมนะครับ ถ้ามันซึมลงดินแค่นี้แล้วก็ดูความชื้นว่าถึงเมล็ดที่เราหยอดหรือเปล่า ถึงแถวที่เราหยอดไหมนะครับ เพราะว่าตรงนี้เส้นหนึ่งก็2 แถวนะครับ เดี๋ยวนะ เส้นนี้ไม่ค่อยมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องดูวาล์วนะ ระบบน้ำผมเป็นระบบเก่านะครับ2 ปีละ แต่สายใหม่นะครับ ก็เวลาเรา สวมใหม่เนี่ย เราก็ไม่ได้เช็คว่าวาล์วมันมีอะไรอุดตันหรือเปล่านะครับ เราก็เดินดูเอาอะเนี่ย ปลายสายมันถึงดีไหม ถ้าปลายสายถึงไม่ดีนะครับ ก็ไปดูวาล์วเอ๊ะมันตันมันอะไรหรือเปล่านะครับ น้ำเดินทางไม่สะดวกนะครับ ถ้ามันสะดวกมันก็จะเหมือนร่องอื่นเห็นไหม ร่องนี้มันเหมือนมาน้อยนะครับ ถ้ามันอุบิเหตุอะไรก็ดึงออกดึงก๊อกออกมาแล้วก็เปลี่ยนใช่นะครับ ก็ตัวละ4 บาท 5 บาทนะไม่เกิน6 บาทประมาณนี้นะครับ อันนี้มีหน้าที่ประมาณ2 ไร่นะครับ2 ไร่ผมก็ให้ทีละไร่หนึ่งเพราะว่าเมื่อเช้ามาหยอด นะ เมื่อเช้ามาหยอดนะครับตั้งแต่เช้าแหละประมาณ2 โมง 2 โมงครึ่งนะแล้วก็เสร็จหยอดเสร็จก็เดินสายน้ำหยดตามเลยนะครับ มากัน 2-3 คน ก็ประมาณสักบ่ายโมงประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็ปิดเครื่อง ให้ก่อนเลยนะครับ นะให้ก่อนเลยประมาณไร่หนึ่งนะครับ ปั๊มถ้าดูดบ่อนะครับก็ไม่เกิน2ไร่ครึ่งนะครับ ถ้ายาวๆแบบนี้นะ ยาวๆแบบนี้นะ หัวไร่ท้ายไร่เนี่ยยาวไม่ต่ำกว่า70นะครับ70เมตรนะ เนี่ยคุณดูครับยาวไหมตั้งแต่ถนนนู่นนะ ไปถึงท้ายไร่นะทางโน่นนะ60-70เมตรอะ70-80อะนะครับมี80อะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลือกใช้ของ สายน้ำหยด30เซนนะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ใช้30เหมือนเดิมแหละแต่เมนตัดกลางนะครับตัดกลางแต่ผมขี้เกียจเก็บ เวลาจะเก็บเกี่ยวก็ต้องเก็บใช่ไหมผมไม่เก็บ นะครับ ผมไม่เก็บ ผมเก็บสายแล้วก็ เมนผมไม่เก็บเมนผมทากาวตีเรียบร้อยเลยมาตรฐาน นะครับ ตีมาตรฐานไปเลย นะ เป็นมาตรฐานไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ดูเอาว่าเอ้ยมันความชื้นมันถึงกันไหมอะไรยังไงต้อง อีกหรือเปล่านะครับ ใครจะวางระบบน้ำก็ต้องดูดีๆเอ๊ะมันซึมถึงกันหมดไหมเนี่ย ร่องข้าวโพดอยู่ร่องนี้นะครับ เนี่ยลมมันพัดเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาซ้ำครับ เนี่ยเราก็ขยับมาตรงกลางเสียนะเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เราต้องเดินดูนะครับครั้งแรกนะ เนี่ยลมมันพัดนะเนี่ย ปกติผมดูไปแล้วนะ เนี่ย ก็ พอเขายังไม่ได้เกิดเนี่ย ก่อนจะเกิดเนี่ยนะครับ เวลาลมพัดลมอะไรเนี่ย สายมันก็จะ ปลิว ไม่สบายนะครับขออนุญาตขอโทษด้วย สายมันก็จะปลิว นะครับเวลาที่เราไม่ดึงไม่ได้อะไรนะ หรือตอนดึงก็ตามนะถ้าน้ำมีน้อยๆเนี่ยปลิวนะครับลมแรงๆนะปลิวนะ เพราะนั้นเนี่ยเราต้อง ละเอียดหน่อย เราต้องละเอียดนิดนึงนะครับละเอียดนิดนึงเนี่ยคุณดู ร่องข้าวโพดอยู่นี่นะครับที่นิ้วผมเนี่ยอีกร่องนึงอยู่นี่นะซ้ายมือเนี่ยยังไม่ได้ความชื้นเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องซ้ำนะครับ ถ้าคุณดูแล้ว ความชื้นไม่ถึงที่ เมล็ดที่เราหยอดเนี่ยมันยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้คือข้อเสียของการเดินน้ำหยดหยอดแห้งนะครับ เราต้องละเอียดนิดนึง นะครับเนี่ย คุณดูนะอันนี้ท้ายไร่ อันนี้ท้ายปลายสาย อันนี้คือปลายสายเลยนะเนี่ยเห็นไหมความชื้น เดี๋ยวหยอดอีกอันนี้หยดแค่ประมาณ2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะครับเนี่ย3ชั่วโมงก็ได้ประมาณนี้เลยเนี่ยไร่กว่าๆเห็นไหมความชื้นก็โอเคเลยนะ ระยะแถวนะครับของข้าวโพดนะ 75 30นะครับ30เซนนะ ระหว่างน้ำหยดเนี่ย30เซนนี้ก็ประมาณ70 75แล้วแต่ว่าเราจะกลับนะครับกลับยังไง เนี่ยอันนี้ก็คือความชื้นท้ายไร่ แล้วดันขึ้นดอยมาด้วยถ้าเราใช้สาย20ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราใช้สาย20เนี่ยความชื้น ไม่ถึงนะครับ ความชื้นไม่ถึงปลายยิ่งไกลเราต้องใช้ระยะรูให้มันห่างหน่อยนะน้ำหยดก็จะมี20เซนใช่ไหม30เซน40เซน เราก็ต้องเลือกใช้ให้มันเหมาะสมนะครับเรา อย่าไปตามคนอื่นให้มากนะครับ เราต้องเชื่อมั่นและในความรู้นะ บอกโฮ้ย20นะแป๊บเดียวถึงแป๊บเดียวเสร็จได้เลยได้เลยเราต้องพิจารณานะครับถ้ามันเกิน50เมตรเนี่ย20ไม่ไหวนะครับ ก็คือต้นทางอ่ะรูมันเยอะใช่ไหมล่ะน้ำมันออกก่อนอ่ะ นึกสภาพออกไหมครับ มันไม่มีอะไรซับซ้อนนะ มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราต้องพิจารณานะครับ อย่างเราลง ไร่สองไร่เนี่ยมันโอเคนะ แต่ถ้าเราพลาดเนี่ยเชื่อใครก็ตามนะครับ เราทำประมาณสัก50หรือ100ไร่เนี่ยนะครับ20ขึ้นไปเนี่ยมันเจ็บนะ มันแก้ปัญหายากมากเลยนะครับ ยากมากๆนะครับ แค่เราเลือกใช้ น้ำหยดนะขนาดผิดเนี่ย นะครับ ระยะรูผิดเนี่ย นั่นหมายความว่า เราขาดทุนได้เลยนะครับ เราขาดทุนได้เลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราต้องดูความยาวของเราก่อนนะครับความ slope ของพื้นที่เท่าไหร่นะครับ พื้นที่เรา slope เยอะไหมนะครับเนี่ยคุณดู slope เยอะไหมนะครับแล้ว main ของเราอยู่ตรงไหนออกแบบให้มันอยู่ตรงไหน main ของเราอะ main เราอะน้ำมาตรงไหนนะครับ อย่างตรงเนี้ยยาว80เนี่ย ความชัวร์เลยก็คือไม่เกิน50ใช่ไหมเราผ่ากลางเลยครับเอา main ผ่ากลางเลยคุณ ไม่ต้องเชื่อใครครับคุณ ไม่มีความมั่นใจอ่ะ ผ่ากลางครับ มันก็ได้ข้างละ40เมตรนะไปทางนู้นไปทางนี้นะ หัวไร่ท้ายไร่นะทำวาล์วไปนะครับกดสละ เดินปิดเปิดนิดนึงก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่มั่นใจอ่ะเนาะ เราไม่ทำเล่นๆนะครับ ไม่งั้นน่ะราคาด้วยอะไรด้วย นะครับ ทั้งราคาผลผลิตทั้งราคาต้นทุนเนี่ยมันสูง สูงมากๆตอนนี้นะน้ำมันก็แพงอะไรก็แพง เมล็ดพันธุ์ก็เท่าไหร่จะ 2,000 แล้วนะครับ 1,900 40 50 60เนี่ย เพราะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เล่นๆนะครับ <coughs> มันไม่ใช่เล่นๆนะครับ แล้วเราก็ดูนะครับ พิจารณาดูเอ๊ะ ความชื้นประมาณนี้นะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับ ในการเปิด1ไร่ตรงนี้ 2-3 ชั่วโมงได้ความชื้นประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเปิดตรงนู้นอีกครึ่งนึงนะครับ2ไร่ตรงนี้ก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ พรุ่งนี้ผมก็จะเปิดนะครับ เช้าผมก็จะเปิดสัก2ชั่วโมง เปิดหน้านู้นก่อนนะครับ เปิดหน้านู้นสัก ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ เปิดตั้งแต่3โมงเช้า2โมง7โมงครึ่งเนี้ย แล้วแต่ว่าจะว่างไหมนะครับ หนาวๆผมก็มาสายๆหน่อย แต่ปกติ ปั๊มแสงแดดเนี่ยก็ทำงานเริ่มตั้งแต่7โมงครึ่งนะครับ7โมง 7โมง 7โมง 7โมงครึ่งนะครับ แล้วแต่ ขนาดของแผงแล้วก็ปั๊มนะความยากง่ายในการดึงน้ำมันสัมพันธ์กันหมดนะครับ แต่ถ้าเราใช้เครื่องเนี่ยเราก็ดึงไปเลยนะครับ อย่าให้มันโชกเกินเมล็ดมันจะเน่านะครับ อย่าให้มันโชกจนเห็นน้ำเลยเนี่ยมันเน่านะครับ มันเน่าแล้วมันแถมขึ้นช้าด้วยนะ ผมบอกเลย ความชื้นเยอะเนี่ยเมล็ดขึ้นช้านะครับ อันนี้เป็นพัน789นะครับ789นะหยอดประมาณ4โล4โลครึ่งต่อไร่นะครับ ประมาณ4โลครึ่งประมาณนี้4โล3อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเราจะเอาให้มันห่าง น้อยกว่านี้เราก็ให้ระยะมันห่างอีกหน่อยนะครับ เพราะผมหยอดทีละ2ร่องนะผมก็เวลากลับเวลาไปกลับเราก็ห่างอีกหน่อยนะครับ ก็จะเหลือ3โล8 3 4โล4โล1อะไรเงี้ยต่อไร่ เราไม่ได้พูดถึงว่าเราจะใช้ระยะยังไงนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าระยะไหนเหมาะสมที่สุด ผมจะบอกเสมอว่าควรจะหยอด4โลต่อไร่นะครับ3โล8ถึง4โล2ต่อไร่เท่านั้น นะครับ แล้วแต่พันธุ์แล้วแต่วิธีการเราจะหยอดร่องคู่ร่องเดี่ยวยกร่องร่องเดี่ยวร่องคู่อะไรเงี้ย นะครับ มัน ไม่ได้ตายตัวว่าเราจะยังไงนะแต่หน้าร้อนเราก็หยอดถี่เข้าไว้4โลเกินให้มันเกิน4โลเข้าไว้ ต่อไร่เราอย่าไปซีเรียสเรื่องระยะมากนะครับ เราซีเรียสเรื่องของว่า ทำยังไงให้มันหยอดไปแล้วเนี่ยทำความชื้นแล้วข้าวโพดมันงอกทุกเม็ดนะครับ ผมเชื่อเลยว่า 90% เม็ดขึ้นแน่นอนถ้ามีความชื้นนะครับ ถ้ามันไม่ชื้นแล้วเม็ดไม่ขึ้นเนี่ยแสดงว่าเราเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นะถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ซื้อจากร้านทั่วไปเนี่ยเราไม่หมดอายุนะ ถึงหมดอายุแล้วก็ตามนะยังไงก็ขึ้น ครับทั้งนั้นเป็นข้าวโพดเรือข้าวโพดอะไรกระเกะกะเนี่ยฝนมาอะไรมาก็ยังก็ขึ้นเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอย่าไปซีเรียสมากว่าเราจะระยะเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ความสะดวก ของการให้น้ำของท่านนะครับ ระยะ เราทำน้ำหยดเนี่ยเส้นหนึ่งเราอยากได้สองแถวเราก็อยากให้มันเกินเราก็อยากให้มันเกิน35ถึง50นะครับจะอยู่ประมาณนี้ ใกล้เกินก็ไม่ดี เพราะอะไร ใกล้เกินนะครับ ต้นข้าวโพดเนี่ยมันใกล้สายน้ำมากเนี่ยเดี๋ยวรากมันจะคุม สายน้ำหยด แล้วทีเนี้ยเวลาเก็บมันจะเก็บไม่ได้นะครับ เวลาเก็บรอบต่อไปเนี่ยใช้รอบ2เนี่ยมันจะเก็บไม่ได้นะครับ เนี่ยอันนี้ต้นตรงนี้เห็นไหม เนี่ย35 เซนนะครับต้นอยู่ตรงนี้ตรงเนี้ยนะ มันก็อยู่ประมาณนี้นะครับอย่าให้มันใกล้กว่านี้มากเกินไปอย่ามันคืบนึงก็ไม่ไหวนะครับอันนี้ผมเลยคืบนะคืบครึ่ง ประมาณคืบกว่าๆเกือบ2คืบนะครับคืบนึงก็20เซน นะระยะ แถวเนี่ยก็ประมาณ35นะครับ เดี๋ยววัดให้อีกทีนึงเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ายังไงนะครับเดี๋ยวนี้หยดซ้ำอีกนะครับ2ชั่วโมง3ชั่วโมงนะครับหยดซ้ำอีกแล้วเดี๋ยวก็สักวัน2วันก็จะมาซ้ำๆมาหน่อยนะครับ ไม่ให้ความชื้นมันหายนะ มีแค่นั้นแหละครับเพราะเราเปิดง่ายเราเปิดเมนเปิดอะไรไว้แล้วนะครับ เราเปิดเมนเปิดอะไรไว้หมดอย่างเงี้ย มันก็จะ ทำให้ ดินเนี่ยไม่แห้งนะครับไม่แห้งแล้วข้าวโพดเขาจะโตดีนะครับ ไม่ใช่ว่าโห หยดชุ่มวันแรกเลย อีก10วันเนี่ยกว่าจะมาให้อีกไม่ใช่นะครับน้ำหยดสามารถเลี้ยงได้เลยนะครับ เลี้ยงสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงนะครับต่อหน้าเนี่ยเราดูเอ๊ะมัน เนี่ยจริงๆแค่นี้ก็ได้เนี่ยถ้ามันขึ้นแล้วนะเนี่ยเลี้ยงความชื้นประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องให้มันโอ้โหความชื้นจนท่วมกอท่วมต้น ยิ่งเราหยดเราลืมปิดปั๊มนะ น้ำท่วมนะ ข้าวโพดไม่โตครับยังไงก็ไม่โต มันชะงักน้ำนะครับเหมือนหน้าฝนนะได้ฝนเยอะได้น้ำเยอะมันชะงักน้ำนะครับ เพราะนั้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อน นะ25วันแรก30วันแรกเนี่ย มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนที่เราต้องใส่ใจมันนิดนึงนะครับถ้าใครไม่เคยทำเนี่ยสามารถพลาดได้ตลอดเวลาข้าวโพดเดือนแรกเลยนะ แต่ถ้าเราผ่านเดือนแรกไปแล้วเนี่ยผ่าน40วัน50วันไปแล้วเนี่ย อันนี้ก็เริ่มมีประสบการณ์เริ่มจะอ่านเกมออกแล้วว่ายังไงนะ ถ้าใครไม่เคยทำแล้วเดือนแรกเลยไม่ใส่ใจนะครับอ่านเกมไม่ออกนะว่าต้องทำอะไรต่อวันนี้วันนี้วันนี้ต้องทำอะไรต่อนะครับ ถ้า มองไม่ออกแบบนั้นน่ะเรียบร้อยนะครับยังไงก็เจ๊ง ทั้งที่วางน้ำหยดแท้ๆน้ำก็ดีอะไรก็ดีแต่ไม่หยดไม่อะไรเลยข้าวโพดแกนนะครับ ข้าวโพดได้รับน้ำน้อยเกินไปแต่แกนนะครับอากาศร้อนด้วยนะอากาศหนาวด้วย กลางวันร้อนกลางคืนหนาว น้ำก็ไม่พออะไรก็ไม่พอยาหนอนก็ไม่ถึงฮอร์โมนปุ๋ยก็ไม่ได้อย่างเงี้ย นะครับ ต้นขึ้นมาก็แดงม่วง หนาวหนาวจะจัดก็ม่วงแดงนะครับ ใครที่หยอด15วันที่แล้วเนี่ยต้นม่วงแน่นอนเจอม่วงแน่นอนถ้าใครหนาวหนาวเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูกะจังหวะนะครับอันนี้ผมเริ่มทำแล้วนะครับอันนี้รอบนี้ก็ทำ15ไร่นะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนหรือต้นเดือนหน้าก็จะอีกประมาณ13ไร่นะครับรวมกันก็ประมาณเกือบ30ลงในรอบนี้นะแล้วก็จะมีสิ้นเดือนหน้าอีกประมาณ12ไร่นะครับ โดยรวมก็ประมาณสัก50ถูกไหมหนอประมาณ50ไร่นะครับ ในรอบนี้นะ แล้วก็มีข้าวอีกประมาณ 7-8 ไร่เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ มีสวนอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็ไปดูแลเอานะครับ10กว่าไร่อย่างเงี้ย มีสวนมีอะไรก็ไปดูไปทำอย่างอื่นนะทำอย่างอะไรมันง่ายๆลองทำอย่างอื่นด้วยนะครับ มีรถไถก็ไปรับจ้างมีรถอะไรก็ไปย่ามเทือกมีเครื่องพ่นยาก็ไปรับจ้างฉีดยามีโดรนก็ไปรับจ้างฉีดยา มีทักษะในการทำอาหารมีทักษะในการทำขนมก็ไปขายของนะครับมีทักษะในการ ขายของก็ไปขาย ของตามตลาดนัดทั่วไปก็ได้ ทำยังไงก็ได้ให้ เราอยู่รอดในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับ วิกฤต นะครับวิกฤตเลยแหละ วิกฤตเลยแหละนะครับถ้าเราพลาด แต่เรายังมีอาชีพที่2เนี่ยผมบอกเลยว่าก็ยังอยู่ได้นะ เหมือนผมก็ติดโซลาร์เซลล์ด้วยนะรับจ้างรถไถด้วยนะปลูกข้าวโพดด้วย ทำ YouTube ไปด้วยเนี่ย มันต้องมีอาชีพเยอะนะครับทำหลายๆอย่าง ไม่ใช่เรานอนเปลเฝ้าข้าวโพดสอนอีกอะ <laughs> ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลยนะเจ๊งเลยนะ บอกเลยว่าเจ๊งแน่นอนนะครับ เนี่ย อันนี้ก็หยดเกินครึ่งนะครับหน้านี้เกินครึ่งนี่ครับ นะ ถ้าเปิดหมดเลยมันก็ได้ครับแต่มันก็ค่อยๆหยดค่อยๆหยดอันนั้นก็คือต้นโตแล้วนะเปิดที่2ไร่เลยนะก็ค่อยๆหยด ผมจะออกแบบนะครับตรงนี้5ไร่นะ ใกล้ปั๊มเนี่ยผมว่าหน้านึงก็คือ2ไร่นะครับ แล้วก็2หน้านู้นนะครับ2บิ้งนู้นถ้าทำข้าวโพดก็จะมีแค่ไร่ครึ่ง เพราะน้ำเขาอยู่ไกลแปลงเขาอยู่ไกลจากปั๊มนะครับยิ่งใกล้ปั๊มก็ยิ่งแรงถูกไหม เนาะ ไม่มีอะไรยากนะครับออกแบบให้ดีๆ ใกล้ปั๊มใกล้ปั๊มก็เยอะหน่อย พอปลายสายก็ลดลงมานะครับ จาก2ไร่ก็เหลือไร่ครึ่งไร่นึงอะไรเงี้ยครึ่งไร่นะไกลๆ 300-400 เมตรนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันปั๊มโซลาร์เซลล์ก็ตามนะครับ แรงดันก็ไม่ต่างกันมากนะครับเนาะ ปั๊ม เดี๋ยวนี้ปั๊มโซลาร์เซลล์ก็เบาเร่งได้นะครับเบาเร่งได้ เบาได้เร่งได้ น้ำหลุดตัดอะไรเงี้ยนะครับ มีระบบหมดอะตอนเนี้ย ใครจะเล่นอะไรอะจะเล่นอะไรก็ได้หมดอะ สามารถ เราทำเกษตรแล้วเราไม่มีเวลาเงี้ย เราเปิด ใช้ไฟฟ้าเราไม่ใช้โซลาร์เซลล์เรามีไฟฟ้าเข้า มีหม้อเกษตรแล้วก็ไฟเข้า มี Wi-Fi เราดูกล้องนะครับ กล้องแล้วเราก็มี smart control อะไรพวกนี้ สามารถสั่งปิดเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าปิดเปิดปั๊มที่ไหนก็ได้ อยู่ที่ไหนของโลกก็ได้ ถ้ามี Wi-Fi ก็ต่อเข้าไป นะเอ้ยวันนี้ข้าวโพดหรือว่าสวนของเรา ไม่ค่อยมีน้ำเราก็กดเปิด นะครับ เราก็กดเปิดทางโทรศัพท์เอาเราอยู่ไหนของโลกก็ได้ เนี่ยมันก็นวัตกรรมเดี๋ยวนี้มันสูงขึ้นนะครับ เราไม่ต้องทำเกษตรแบบ เขาเรียกอะไรนะ <laughs> หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะ เราอาจจะหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน เราทำข้าวโพด4 เดือน เราอาจจะสู้มันแค่5 วัน 10 วันเท่านั้นเอง หยอดวันหนึ่ง10 ไร่หยอด2 วัน เดินสายน้ำหยด2 วัน4 วัน นะไถปั่นอะไรแล้วก็ใช้เครื่องจักรหมดแล้วนะครับ มีแค่ หยอดอาจจะจ้างรถมาเดินน้ำหยดอาจจะเดินเองนะครับ10 ไร่ก็2 วันก็หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน2 วัน เวลาฉีดยาก็ จ้างโดรนแล้วนะครับ โทรกลิ้งนะ เตรียมยาไว้ให้เลย ไม่รู้อยู่ไหนแล้วก็ให้โดรนไปเอายา ที่ร้านเลยจัดยาให้ร้านจัดยาให้แล้ววานเข้าไป นะออกค่าน้ำมันไปเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะมากมายนะครับ สัพเพเหระหมดนะ เปิดน้ำเองอะไรเองหมดนะครับ อาจจะเป็นกึ่ง manual auto ก็ได้ ก็คือถ้ามันเป็นแสงอาทิตย์เนี่ยเช้ามามันก็ทำงานนะครับ เราจุ่มคลองจุ่มสระอย่างเงี้ยเช้ามามันก็ทำงานมันเองเย็นมามันก็ดับของมันเอง นะครับ เราก็ 2-3 วันเราก็มาย้ายเมนทีหนึ่งอะไรเงี้ยมันแล้วแต่ครับมันแล้วแต่หัวเราว่าจะ ไปในทางทิศไหนอะแล้วแต่ว่าเราจะ adapt มันยังไงอะนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ รอบนี้ไม่ได้หยอดร่องเดี่ยวนะครับ ไม่ได้หยอดร่องเดี่ยวก็เป็นร่องคู่แล้วก็จะมีร่องเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ถ้ามองในคลิปอาจจะร่องมันจะอาจจะตื้นๆหน่อยแต่จริงๆมันลาดได้นะครับมันสูบลาดไปได้นะ เวลาร้อนๆอะไรเงี้ยก็เปิดแล้วก็สูบลาดเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ เวลาหยอดร่องคู่อย่างเงี้ยถ้าหยอดพื้นเรียบไปเลยอย่างเงี้ยมันไม่มีร่องไม่มีอะไรเวลาฝนตกมามันไม่มีร่องระบาย เดี๋ยวเราจะลำบากนะครับ เพราะนั้นเนี่ย แต่ถ้าใครเป็นที่เนินๆมันก็ไม่ต้องสนใจนะครับเรื่องแบบนี้ แต่ถ้าเป็นที่พื้นราบแบบนี้นะครับเป็นพื้นที่ราบแบบนี้ ก็ต้องใส่ใจนิดนึง เวลาฝนตกมาหรือน้ำมันรั่วมันอะไรเงี้ยมันจะไหลออกไปทางไหน ไม่ใช่เราอย่าชะล่าใจว่าเอ้ยเดี๋ยว หน้านี้ไม่มีฝนหรอกนะถ้ามันตูมตูมมาแล้วเราไม่อยู่เนี่ย ก็เรียบร้อยนะครับลงทุนไปเท่าไหร่ ลงทุนไปเท่าไหร่ก็ไม่รอดไม่เหลือนะครับ ได้ทุนคืนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อัปเดตให้ดู ว่าประมาณไหน นี่ก็แถวนี้เขาก็ฮิตกันนะครับร่องแบบเนี้ย ฮิตกันนะ ปรับที่ดีๆอะไรดีๆก็หยอดแบบนี้เสร็จก็ยืนหยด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 พอ บ่อเป็นสนิมบ้างอะไรบ้างก็เดือนนึงก็ตันอะไรเงี้ยสายใหม่นะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอุ่งน้ำหยดก็ตามนะครับ หัวสปริงเกอร์ก็ตามก็ตันอะไรเงี้ยนะกองก็กองก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับ มันเป็นสนิมน้ำไม่สะอาด เดือนหนึ่งเราล่อให้ข้าวโพดมันขึ้นอะไรขึ้นสักหัวเข่านะครับ ฟุตหนึ่ง25 เซนอะไรเงี้ยขึ้นไปแล้วเราก็สูบลาดได้นะครับ สูบใส่ทีละร่องเลยไปทีละ 4-5 ร่องนะครับ เจาะท่อเข้าไป 4-5 ร่องก็สูบให้มันอิ่ม นะไม่ก็ใส่ทีละร่องก็ได้บึ้ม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 เข้าไป นะครับ ก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่หัวเราว่าจะ adapt ยังไงนะครับ ถ้ามันตันมันอะไรยังไงนะ แต่ถ้าว่าเราหยอดปุ๊บแล้วบึ้มไปเลยเนี่ยเน่าแน่นอนนะครับ ความชื้นมากเกินไปข้าวโพดเน่านะครับ อันนี้เตือนไว้นะครับ อันนี้เตือนไว้นะ ประมาณนี้นะครับถ้าบ่อใครเป็นสนิมนะบ่อบาดาลนะ เวลาเราหยดครั้งแรกตรงนี้ก็แดงเลยนะครับ นะ รูน้ำหยดเนี่ยแดงเลยนะ ครับ อันนี้ยังไม่ได้ให้นะ อันนี้เป็น อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าเราปั๊มเรา เร่งเหมือนเดิม แต่ว่าเรา ให้น้ำหยดน้อยลงนะครับ มันจะหยดถี่ขึ้น มันจะหยดแรงขึ้น มันก็เปรียบเสมือนว่าอันนี้ก็หยดประมาณสักวันหนึ่งนะ วันหนึ่งก็จะได้ประมาณความชื้นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย2 ไร่ตรงเนี้ยถ้าเปิดหมดเลย2 ไร่เนี่ยก็จะได้ความชื้นแบบนี้นะครับ วันหนึ่งนะ เนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็ใครสงสัยก็ติดตามรับชมตอนต่อไปแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ